ครับ สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำคำศัพท์เวียดนามง่ายๆที่ใช้ ในการท่องเที่ยวนะครับ อันดับแรกเลยก็คือ คำทักทายครับ ก็ ทุกคนคงทราบอยู่แล้วครับ Xin chào ครับ แปลว่าสวัสดีครับ ครับ แล้วก็คำแทนตัวนะครับคำว่าพี่พี่ผู้ชายก็ใช้คำว่า anh หรือ anh anh ในสำเนียงโฮจิมินห์นะครับ anh ในสำเนียงทางเหนือ นะครับ Chị หมายถึงพี่สาวนะครับเป็นใช้กับผู้หญิง ส่วนคำว่าน้องสาวน้องชายเนี่ยเราใช้คำว่า em นะครับ แล้วก็การถามราคาสินค้านะครับ how much เนี่ยครับใช้ได้ครับภาษาอังกฤษ แต่จะถามเป็นภาษาเวียดนามเราสามารถถามได้ว่า bao nhiêu tiền bao nhiêu tiền นะครับ แปลว่าราคาเท่าไหร่ นะครับสำหรับเวลาเราซื้อสินค้าซื้ออะไรนะครับ อีกคำหนึ่งนะต้องถามฮะเวลาเกิดปวดเยี่ยวปวดขี้ <laughs> Nhà vệ sinh nhà vệ sinh nhà vệ sinh เนี่ยนะครับจำเลยนะครับ nhà vệ sinh เนี่ยแปลว่าห้องน้ำ นะครับเราพูด nhà vệ sinh แล้วทำมือทำไม้นี่เขาก็รู้แล้วครับ <laughs> แต่คำเต็มมันก็มีฮะ <laughs> Nhà vệ sinh ở đâu นะครับห้องน้ำอยู่ไหนเอาแค่ nhà vệ sinh นี่เขาก็รู้แล้วครับ เป็นคำง่าย ๆนะครับ แล้วก็เวลาเขาช่วยเหลือเรา เราก็ขอบคุณเขาครับ ใช้คำว่า cảm ơn หรือ cám ơn ได้ทั้งสองคำนะครับ cảm ơn กับ cám ơn นะครับออกเสียงถึงเราจะพูดผิดออกเสียงไม่ชัด เขาฟังรู้ครับ มันก็เหมือนฝรั่งพูดไทยอะฮะเขาพูดภาษาไทยไม่ชัดก็จริงแต่เราก็ฟังรู้ เพราะมันเป็นรูปประโยค <laughs> ที่ใช้บ่อยอยู่แล้วครับ แล้วไม่ต้องกังวลครับแม่ค้าพ่อค้าในตลาด ส่วนมากนะครับ จะพูดไทยได้นะครับ วันนี้ก็เท่านี้ก่อนครับคำง่ายๆครับหลายๆคำเดี๋ยวจะจำไม่ได้ ครับ สวัสดีครับ